ตอนนี้โค้ดขึ้น P ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าไฟโชว์ยังยังไม่ขึ้นนะฮะ ตอนนี้มันกำลังออกส้มๆอยู่นะฮะ ถ้ามันแดงเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะขึ้น เดี๋ยวเรามาเช็คโค้ดกันนะฮะ เนี่ยครับ P ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะฮะ ดูหน้าจอหน้าปัดเนี่ยยังไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้มันออกเหลืองๆอยู่นะครับ นี้ P ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามาดู Test Result นะฮะ ที่โค้ดยังไม่โชว์เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยเช็คเจอนะครับ ขึ้นสีแดงนะครับ ขึ้นแดงหมดเลยฮะ เห็นไหมฮะ EGR มีปัญหาไหมครับ ขึ้นแดง เมื่อเช้าแดงแค่จุดเดียวนะครับ นี่แดงหลายจุดเลย เนี่ยครับ ไฟไม่โชว์แต่มีปัญหานะครับ เราเคลียร์โค้ดไปก่อนนะครับ อาการ EGR นะครับ P ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะฮะ ก็เหยียบไม่ค่อยขึ้นนะครับ